สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคสเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ โดยคลิปนี้เคจะใช้ไพ่ Morgan Greer นะคะ ในการอ่านเนาะ หลายๆคนก็เคยเห็นหน้าตาของไพ่แล้วนะคะ เป็นไพ่ที่เคชอบมาก คือหน้าตาเขามันแบบ มันเหมือนเหมือนไพ่เอ่อ Tarot Rider Waite แต่ว่า มีสีสันมากกว่า น่ารักมากกว่า อืม มาวันนี้นะคะ มาดูกันว่าเป็นเรื่องราวของใครเนาะ เดี๋ยวเค้กสับให้ตัดออกมาครึ่งหนึ่งแล้วก็อ่านเหมือนเดิมนะคะ ว้ายมา ตัวเขานะคะรู้สึกว่าการได้อยู่ใกล้คุณน่ะมันไม่ toxic เลยนะคะ ค่อนข้างสบายใจแล้วก็ไม่ค่อยเครียด แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้หวังร้ายคิดร้ายอะไรกับเขานะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่คุณมองเขาเลยนะ คุณมองเขาเป็นว่าที่พ่อของลูกแม่ของลูกนะคะ ตามไพ่ใน Emperor เนี่ยคือเป็นผู้นำครอบครัวอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นคนที่ดูแลคุณได้ให้คำปรึกษาคุณได้ ปกป้องคุณได้อะไรอย่างนี้นะคะ ตัวเขาเนี่ยมองเห็นความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้นะ หมายถึงว่าถ้าเขาคบหากับคุณจริงๆอ่ะ หรือตัดสินใจร่วมใช้ชีวิตกับคุณน่ะ มันจะต้องไปรอด แล้วมันก็เหมือนกับ เป็นอะไรที่ มันสำเร็จอะค่ะ สำเร็จก็คือมีความสุขอยู่ด้วยกันได้ เข้าใจกัน ไม่ toxic ใส่กันอะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณเองคุณรู้สึกว่า คุณน่ะก็อยากมีอนาคตร่วมกันกับเขานะ แต่ในขณะที่ คุณมองการไกลร่วมกันกับเขาเนี่ย คุณยังรู้สึกว่ามันมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ตัวคุณยังต้องพัฒนา ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มัน perfect มากกว่านี้ ตัวคุณรู้สึกว่าเขาอะพร้อมแล้ว perfect แล้วในเรื่องของงานเงินสถานะต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในตัวคุณอะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมอะไรบางอย่าง เช่น คุณยังรู้สึกว่ามี goal หรือว่ามีเป้าหมายในชีวิตตัวเองที่ เอ่อ ยังไม่สำเร็จ ก็เลยอยากจะทำให้สำเร็จก่อน ก่อนที่จะไปตกลงแต่งงานหรือว่าร่วมใช้ชีวิตกันแบบ แบบ แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เครู้สึกว่าเขาเองอ่ะ ก็ไม่ติดนะ ถ้าคุณขอให้เขารอ เขาก็รอได้นะ คือ คือไม่ติด ไม่ ไม่ได้รีบว่า เฮ้ย วันนี้เราจะต้อง settle down กัน วันนี้ต้อง move in มาอยู่ด้วยกันหรืออะไรเงี้ย ทุกคุณน่ะ กลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าถ้าเกิดว่าคุณขอเวลาในการ อ่า อะไรเดีย เอ่อ ขอ ขอเวลาในการใช้หนี้บ้าน ใช้หนี้คอนโด ใช้หนี้รถก่อน แล้วก็ขอให้คุณแบบ เอ่อ ได้เลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงาน มีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งก่อน แล้วค่อยจริงจังในความสัมพันธ์ พาไปเจอพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย คือคุณอยากจะขอเวลา แต่คุณรู้สึกว่าคุณกลัว มี มีสอง energy คือ หนึ่ง คุณกลัวเสียเขาไป สอง คุณกลัวเขาไม่เข้าใจกับการที่ว่า เออ คุณยังไม่พร้อมเนี่ย มันหมายความว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เขาเข้าใจนะ เออ เห็นไหม คุณกลัวจริงๆด้วย คุณกลัวเขาไปเลือกคนอื่น คุณกลัวว่าเขาจะไม่เลือกคุณ ถ้าคุณแบบเหมือนบอกให้เขารอ หรือคุณปฏิเสธเขาในตอนนี้ว่า เออ คุณยังไม่อยากแต่งงาน หรือว่าคุณยังไม่อยากให้เขาย้ายมาอยู่กับคุณ หรือคุณยังไม่อยากย้ายไปอยู่กับเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าเขาเข้าใจนะ เขา เขา เขาพร้อมที่จะรอนะคะ แต่การพร้อมที่จะรอเนี้ย ขอไม่เกิน หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเขาอะพร้อมมากอยู่แล้ว ขนาดตัวคุณยังมองเขาเป็น Emperor เลยอะ หมายถึงว่ามองเขาว่าเขาเป็นคนที่พร้อมดูแล หรือว่าพร้อม settle down พร้อมแต่งงาน พร้อมใช้ชีวิตคู่อะไรเงี้ย ตัวเขาเองเขาก็รู้ตัวว่าเขาอะพร้อมแล้วนะคะ ดังนั้นน่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่า ถ้าหากให้เขารอเขารอได้ แต่เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับสั้นๆ ไม่กี่ปี แบบปีหนึ่งสองปีอะไรเงี้ยนะคะ อืม เพราะตัวเขาอะตัดสินใจดีแล้วว่าเขาเลือกคุณนะคะ แล้วคุณเองก็เลือกเขาเหมือนกันนะ ดูสิคนสองคนต่างตัดสินใจเลือกกันอะ อืม ถึงแม้ว่าคุณสองคนจะมีความแตกต่างนะคะ ในอาจจะเป็นเรื่องของอายุ หน้าที่การงาน อ่า ทัศนคติ นิสัย อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเข้ากันได้ดีมาก อย่างที่เค้กบอกว่าเขารู้สึกว่าเวลาเขาอยู่ใกล้คุณน่ะ คุณไม่ toxic เลย เขาสบายใจ แล้วก็เขาไม่รู้สึกว่าคุณจะเข้ามาในชีวิตเขาแล้วทำให้เขาเดือดร้อน หรือว่าคิดอะไรที่จะเหมือน อ่ะ ถ้าพูดตรงๆก็เหมือนกับเขาไม่ได้คิดว่าคุณจะเข้ามาสูบเงินเขา สูบเลือดสูบเนื้อเขา อะไรประมาณนี้ค่ะ คือคุณเป็นคนที่จริงจังแล้วก็จริงใจมากสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ มันจะมีจุดหนึ่งนะ มันจะมีจุดหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ ที่เขารู้สึกว่าเขาอะเลี้ยงดูคุณได้ เขาให้คุณได้ เขาพร้อมที่จะเหมือนช่วยเหลือคุณ เช่นอย่างที่เคยยกตัวอย่างไปว่า คุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องส่วนตัวของตัวเอง หรือคุณอยากจะใช้หนี้รถให้หมดก่อน ใช้หนี้อะไรบางอย่างให้ อ่ะ ใช้หนี้กยศให้หมดก่อน อะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่า เออ ฉันช่วยได้นะ เขา เขาอยากช่วยเพื่อให้คุณพร้อมมากที่สุด จะได้เหมือนย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรือแต่งงานกัน หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คุณรู้สึกว่าไม่ คุณอยากทำมันด้วย อยากทำมันด้วยตัวเอง หนี้ก็หนี้ของคุณ หรือว่างานก็งานของคุณ เป้าหมายโกก็โกของคุณ หรือถ้าเขาเป็นคนมีตำแหน่ง เขาเหมือนแบบเขียนจดหมายช่วย ช่วยคุณได้นะ ให้คุณได้ตำแหน่ง แล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่ได้ คุณอยากได้มันด้วยตัวเอง อยากได้ความสามารถของตัวเองอะไรเงี้ย เพราะงั้นเนี่ยระวังการสื่อสารให้ดีนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองอยากช่วยคุณน่ะ ก็เพราะว่าเขาอยากช่วย มีใจที่จะอยากช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ซึ่งคุณอย่าไปคิดว่า เฮ้ยทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ เขาไม่เชื่อมั่นในตัวเราหรอว่าเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ย คือคุยให้เข้าใจ มองในมุมของอีกคนด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็ ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะเหมือนกับ มีคนอื่นนะคะ ไม่มีแน่นอนเพราะตัดสินใจเลือกคุณแล้ว และมากไปกว่านั้นคือถ้าเขามีคนอื่นน่ะ เขาก็เหมือนหักหลังตัวเองอะ เหมือนถ้าทำให้คุณเจ็บปวดหรือเสียใจ เขาก็ เขาก็เหมือนทำลายครอบครัวตัวเอง ครอบครัวในอนาคตของตัวเองอะ คิดออกป่ะ เพราะงั้นเขาไม่ทำอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะคะ ซึ่งเรื่องนี้จะไม่เป็นประเด็นที่ทำให้คุณสองคนทะเลาะกันเลยนะคะ อืม เขารู้ว่าคุณรักเขา แล้วเขาเองก็รักคุณ เพราะงั้นน่ะความรู้สึกมันตรงกันนะคะ ถ้าเกิดว่า ในวันที่คุณ ยุ่งมากเกินไปหรือโฟกัสที่เรื่องเงินของตัวเองหรือเรื่องงานของตัวเองจนหลงลืมไปว่าเฮ้ยมันมีคนอีกคนหนึ่งนะที่เขาแคร์แล้วก็รักคุณคอยดูแลคุณอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยคือลองแบ่งเวลาหรือว่า อย่าใช้คำว่าอย่าละเลยกันเอางี้ดีกว่าอืมอย่าละเลยกันเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการ commit เกิดขึ้นนะคะคนคนนี้ จะโชว์ด้านโรแมนติกโชว์ด้านใจดีโชว์ด้านน่ารักให้คุณได้เห็นเพราะงั้นน่ะอย่า take it for granted ก็คืออย่าอย่าทำ อย่าทำเหมือนสิ่งที่ได้รับทุกๆวันน่ะมันไม่มีคุณค่า เออ หลายๆหลายๆคู่ถ้าลองไปสังเกตนะความสัมพันธ์หลายๆคู่หลายๆคนที่เขาคบกันมานานๆน่ะแล้วเหมือนกับ รู้สึกว่าแฟนไม่ได้ทำอะไรพิเศษให้ เออทั้งที่จริงๆอ่ะแฟนทำเรื่องพิเศษให้ทุกวันนะเรื่องอะไรที่มันเป็นรูทีนเรื่องอะไรที่ทำเป็นประจำทุกวันน่ะแล้วมีความสม่ำเสมออ่ะนั่นแหละมันคือความพิเศษแต่เวลาคนเราอยู่ไปอ่ะมักจะรู้สึกเฉยชาเคยชินกับมัน อืมเขาเรียกว่า take it for granted เพราะงั้นน่ะอย่าทำแบบนั้นโอเคไหม ตัวเขานะคะ อาจจะไม่ได้พูดหรือว่าไม่ได้เล่าอะไรให้คุณฟังหรอกว่า เขาต้อง ปรับเปลี่ยนหรือต้องแลกอะไรมาบ้างเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ เค้กรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดด้วยซ้ำ แต่ขอให้รู้จักการดูไพ่วันนี้ว่าเขาอะ ทำอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้ได้มีคุณในชีวิตคุณเป็นดอกไม้สีขาวเนี่ย แล้วตัวเขาอะคือเครู้สึกว่าไพ่เดวิลใบแรกอะที่กลับหัวหมายความว่าชีวิตเขามันเต็มไปด้วยคนที่ไม่ได้น่ารักคนที่ไม่ได้จริงใจคน ไหนจะเพื่อนร่วมงานคนรอบตัวญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนไม่ได้ดีไม่ได้น่ารักกับเขาไปซะทั้งหมดแต่มีคุณน่ะที่เป็นคนที่ยื่นดอกไม้สีขาวมา อืมเพราะงั้นน่ะเขาแลกอะไรหลายๆอย่างมาเพื่อเลือก ที่ที่จะใช้ชีวิตหรือว่าอยู่ร่วมกันกับคุณ เคไม่รู้ว่าคุณจะได้รู้เรื่องนี้หรือได้เห็น เรื่องนี้ไหม เมื่อไหร่อะไรเงี้ย แต่แต่ ก็บอกบอกผ่านการดูไพ่นี้แล้วกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะรับรู้ได้ จากการที่มีคนคนนี้ในชีวิตก็คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคุณ เขาจะอยู่ข้างๆคุณ ก้าวข้ามผ่านมันไปด้วยกันอะไรเงี้ย ความลำบาก ความ ทะทะเลาะไม่เข้าใจกันก็ยังอยู่ไม่หายไปไหน แล้วก็เค้กรู้สึกว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินหรืองานน่ะ คุณบอกเขาได้ เขาพร้อมช่วยคุณเต็มที่ เค้กรู้สึกว่า energy เขาอะ เขาอยากโอบอุ้มคุณ อยากช่วยคุณ ไม่อยากให้คุณลำบาก ไม่อยากให้คุณเจ็บปวดอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้คุณมีแต่ความสุข เขาเป็นคนไม่ได้ปากหวาน เขาเป็นคนที่ไม่ใช่คนแบบ รักนะนั่นนี่ไม่ นะคะ แล้วก็มากไปกว่านั้นคือตัวเขา ไม่ใช่คนที่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ส่วนใหญ่น่าจะใช้เหตุและผลมากกว่า เพราะงั้นน่ะ อืม ถ้าเวลาที่เขาอยาก อยากรัก อยาก take care อยากดูแล ให้เขาได้ทำนะคะ เพราะในวันที่เขาใช้เหตุและผล คิดเรื่องงาน เครียดเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย คุณจะไม่ได้เห็นมุมโรแมนติกจากเขาเลย <laughs> คุณจะได้เห็นแต่มุมที่อาจจะดูแข็งๆ ทื่อๆ เย็นชาหรืออะไรเงี้ย แต่ขอให้รู้ไว้ว่า เมื่อตัดสินใจเลือกกันและกันแล้วอะ มันจะไม่เปลี่ยน เลือกแล้วก็คือจะไม่เปลี่ยนใจ เหมือนอาหารจานโปรดอะ เราชอบกินเราก็จะกินได้อีก กินแล้วกินอีกประมาณเนี้ยนะคะ ตัวเขา เป็นคนที่เหมือนกับ เวลาที่ถ้าเขาว่างแล้วเขาอยากใช้เวลากับคุณน่ะ เขาก็จะอยากใช้เวลากับคุณแล้วให้คุณสนใจเขา อืม แต่ถ้าตัวคุณเหมือนมีอะไรหลายอย่างต้องทำ แล้วก็ยุ่งแต่เรื่องของตัวเองจน จนไม่มีเวลาใส่ใจหรือว่าสนใจเขาอะไรอย่างเงี้ย เขา เขาจะไม่ค่อยแฮปปี้ นะคะ อาจจะแบบแอบมีน้อยใจบ้าง เค้กได้ ได้ความรู้สึกว่าฝั่งเขานะ น่าจะเป็นคนธาตุน้ำแบบมีนกรกฎพิจิกอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่ ฝั่งคุณน่าจะมีแบบ เป็นธาตุอื่นๆน่ะนะคะ แต่ คือเยอะฝั่งฝั่งเนี้ย ฝั่งคุณน่ะ energy ค่อนข้างเยอะแบบผสมผสมกัน แต่ฝั่งเขามันเด่นมากว่าเป็นธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะงั้นน่ะ คุณอาจจะต้องเหมือนกับ จัดการเรื่องเวลา เอ่อ manage ตัวเอง จัดการเรื่องเวลาให้ดีอะ แบ่งเวลาให้เขาความสนใจอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็ มันจะมีบางช่วงบางตอนของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้ที่ พอคุณแบ่งเวลาได้คุณว่าง เขาไม่ว่าง เวลาที่คุณไม่ว่าง เขาก็ดันว่าง แล้วเขาก็ needy เขาต้องการคุณน่ะ อยากให้คุณ pay attention กับเขา คุยกับเขา เล่นกับเขา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ตามไพ่อะ แล้วมี Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วยเนี่ย หมายความว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมัน fated หรือว่ามันเป็น เอ่อ ถูกฟ้ากำหนดมาให้มาเจอกันนะคะ เพราะงั้นน่ะ ตัวเขาเนี่ยไม่ว่าเขาจะคิดได้ช้า คิดได้เร็วก็ตามว่าคุณน่ะสำคัญกับเขายังไงแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่วันหนึ่งเขาจะคิดได้แล้วความสัมพันธ์ก็จะเป็นอย่างที่เค้กพูด และเขาเต็มใจที่จะทำงานในความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะในฐานะคนรัก ฐานะเพื่อนคุณที่อยากจะ support อยากจะสนับสนุนนั่นนี่คือเขาเต็มใจทำนะคะ และตัวคุณเองอะ เอ่อ เค้กขอพูดในเชิง ในเชิงที่ว่าคุณเหมือน สมมติว่าคนเรามีกรรม หรือว่ามี มี มี karma แบบมีกรรมอะ ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา เขาใช้กรรมของเขาไปเยอะมากแล้ว ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม ตัวคุณก็ใช้ไปมากเหมือนกัน แต่ว่าจะมีช่วงที่คุณได้คบกับเขาเนี่ย เหมือนคบกันแรกๆ อะไรอย่างเงี้ย คุณ คุณเหมือนจะต้องชำระกรรม จ่าย จ่ายหนี้กรรม หรืออะไรอย่างเงี้ย ความ ความหมายแค่คือ คุณจะมีอุปสรรคในชีวิต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงที่ความรักมันดีมาก แต่คุณดันแบบไม่ค่อยมีเวลา ทำงานเยอะ พักผ่อนก็น้อย เอ่อ อาจจะมีปัญหาสุขภาพนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ย คือว่าไป เขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนกับมีอะไรมาแทรก ทั้งที่จริงๆแล้วเมื่อก่อนอะ การงานคุณก็ดี เวลาคุณก็มีอะไรเงี้ย แต่พอได้เป็นแฟนกัน อ้าว กลายเป็นเขามีเวลาคุณไม่มีเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นก็ลอง ลองปรับตัวดูนะคะ สองใบสุดท้าย ตัวคุณน่ะ ยิ่งคุณได้คบกับคนนี้นะ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก จะมีคนเข้ามาชอบมาจีบคุณเยอะ สนใจคุณเยอะมากๆนะคะ ซึ่งคนคนนี้ตัวเขาเป็นคนที่ขี้หึงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่เขาจะไม่พูดนะ คุณจะไม่ได้เห็นการแสดงออกใดๆจากเขาเลยว่าเขาหวงคุณมาก เขาขี้หึงคุณมากอะไรเงี้ย ไม่ได้เห็น แต่เขาจะเก็บไว้ในใจนะคะ คนคนนี้มีทั้งอาการขี้หึงเก็บไว้ในใจ น้อยใจคุณแล้วก็เก็บไว้ในใจอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ลองดูนะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เค้กว่าไม่ได้เกี่ยวว่าหน้าตาดีหรือไม่หน้าตาดีนะคะ แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนชื่นชม ชื่นชอบคุณเยอะนะคะ อาจจะในบรรดากลุ่มเพื่อน ในที่ทำงานอะไรแบบนี้ก็ตาม หรือแม้กระทั่งบนโซเชียลมีเดีย ก็มีคนกดไลค์เยอะอะไรเงี้ย มีคน follow เยอะอะไรเงี้ยนะคะ โอเค ฝั่งเขาเค้กบอกได้แค่ว่าเป็นธาตุน้ำนะคะ ฝั่งคุณน่ะเยอะ energy มัน มันปนๆกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เท่าที่บอกได้ตอนนี้เนาะ โอเค ไพ่หมดแล้วนะคะ ถ้าเสียงแหบนิดนึงก็นั่นแหละ <laughs> เสียงมันแหบอะ เออ ไม่ใช่ลำโพงเสียนะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาฟังในวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ